ทุกท่านนะคะล้วนแต่ แสดงพลังอยากช่วยเหลือนะคะสภากรรมการนะคะก็เมื่อกี้ก็เลยมีมตินะคะให้เราผุดแคมเปญนะคะคนไทยรักบอลไทยขึ้นมานะคะซึ่งก็แน่นอนนะคะแป้งเชื่อว่ากีฬาฟุตบอลเป็นกีฬาที่คนไทยนิยมดูมากที่สุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยมันเป็นกีฬาของคนทั้งชาติเป็นกีฬาที่รวมใจเป็นกีฬาที่สร้างความสุขสร้างความเศร้าสร้างการมีส่วนร่วมและสามารถสร้างต่อไปถึงการเติบโตทางเศรษฐกิจ
เข้าประเด็นแล้วต้องบอกว่ามาพูดคุยกันหน่อยสำหรับเรื่อง วงการฟุตบอลไทยทั้งปัจจุบัน แล้วก็อดีตแล้วก็ลูกผู้หญิงคนหนึ่งวันนี้เนี่ยโหที่ก่อนหน้านี้น้องอาม เสียน้ำตาสำหรับมาดามแป้งเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยแฟนบอลไทยคือ
อืม
เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์น่ะ ให้กำลังใจไปที่มาดามแป้งคือถ้าเราไปดูในคอมเมนต์นะคุณผู้ชมหรือว่าการที่มีการแสดงความคิดเห็นกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นน่ะ สำหรับการมีการเรียกเนี่ยทางสยามสปอร์ตมีการฟ้องร้องกับทางสมาคมฟุตบอลไทย แล้วก็ศาลมีการตัดสินให้ทางสมาคมเนี่ยชดใช้เงินเนี่ยก็คือสามร้อยหกสิบล้านบาทแม้มันจะมีดอกเบี้ยเพิ่มเติมคุณผู้ชมว่าอีกสองร้อยล้านรวมแล้วเนี่ยคือสมาคมต้องชดใช้ให้กับหนึ่งร้อยหกสิบล้านคือเงินก้อนนี้เนี่ยถ้าเราพูดกันแบบชาวบ้านเนี่ยคุณผู้ชมคนที่ดูอยู่เนี่ยถามว่าระดับมาดามแป้งด้วยตัวคนเดียวได้ไหมอันนี้ทำได้เชื่อว่าเงินมาดามแป้งเนี่ย ขนหน้าแข้งไม่ร่วงแน่นอนแต่ก็ต้องย้อนกลับตั้งคำถามกลับไปคุณผู้ชมว่าทั้งที่เป็นสิ่งที่ตัวเองเนี่ย ไม่ได้ก่อเพราะต้องบอกว่าหากเท้าความไปเนี่ยคุณผู้ชมเข้ามา
อืม
มันผ่านหลายยุคหลายสมัยที่ต้องบอกว่าก่อนที่ช่วงมาดามแป้งจะเข้ามา กระแสแฟนบอลไทยเอ่ยกระแสเรียกว่าคนในไทยลีกหรือว่าผู้บริหารทีมสโมสรต่างๆเนี่ย เขาเรียกว่า cheer up ให้มาดามซึ่งมาดามแป้งก็ถามว่ารู้ไหมว่าจะเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้น ตัวมาดามเองก็คงไม่น่าจะรู้ใช่ไหมน้องอามวันนี้เดี๋ยวเราก่อนที่จะไปไล่เลียงเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคุณผู้ชม
อืม
วันนี้นี่ถือว่าด่วนน้องอามคือท่าน พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
อืม
ท่านเลือกที่จะไม่แถลงข่าวแต่เป็นการออกเอกสารแทนน้องอาม
อ่า อ่าคือเอกสารฉบับนี้นะครับเกิดขึ้นหลังจากที่หลายวันก่อนนะครับตัวของมาดามแป้งเนี่ยได้มีการแถลงข่าวในวันที่จะต้องแถลงข่าวผลงานครบรอบหนึ่งปี
อืม อืม
นะครับวันนั้นเนี่ย คนก็แทบจะไม่ได้โฟกัสผลงาน
อืม
เพราะว่ามันมีการขุดคุ้ยสิ่งที่อยู่ใต้พรมของสมาคมกีฬาฟุตบอลขึ้นมา
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนี้สิน หรือว่าเรื่องการบริหารงานที่ผิดพลาดในผู้บริหารชุดเก่า
อืม
ที่นำโดยตัวของพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงแล้วก็สภากรรมการชุดเก่าพร้อมกับมีการประกาศ
อืม
ฟ้องไล่เบี้ย นะครับกรณีที่ไปฉีกสัญญากับทางสยามสปอร์ตใช่ไหมซึ่งทางฝั่งนั้นเขาก็ฟ้อง
ใช่
แล้วมาดามก็รู้สึกคับอกคับใจว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ตัวเองก่อ
อืม
ทำไมจะต้องมาชดใช้ตรงสิ่งนี้แล้วมันก็เหมือนจะแบกรับปัญหาแล้วก็หนี้สินเหล่านี้เนี่ยไว้ไม่ไหว เอกสารที่ทุกคนเห็นกันอยู่นี้นะครับเป็นเอกสารที่ได้มีการเผยแพร่วันนี้
อืม
ก่อนที่จะมีการประชุมสภา ของชุดมาดามแป้งในส่วนของเออสมาคมกีฬาฟุตบอล
อ่า
แล้ววันนี้เนี่ยการประชุมก็มีมติออกมานะว่าให้ฟ้องไล่เบี้ย นะตัวของอดีตผู้บริหารก็คือท่านสมยศ
อืม
กับสภากรรมการชุดเก่าทั้งหมด เอกสารฉบับนี้ครับพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนะครับในฐานะที่เป็นอดีตนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ มีการจัดทำหนังสืออย่างเป็นทางการส่งตรงถึงมาดามแป้งคุณนวลพรรณล่ำซำ นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยคนปัจจุบัน เพื่อที่จะต้องการขอความชัดเจนแล้วก็หลักฐานที่เกี่ยวกับข้อกล่าวอ้าง
อืม
เรื่องเงินเดือนที่ตนเองได้รับในระหว่างดำรงตำแหน่งซึ่งถูกระบุว่ามีมูลค่ารวมถึง สามสิบสอง ล้านบาท การส่งหนังสือครั้งนี้เกิดขึ้นเป็นกรณีเร่งด่วน หลังจากที่นวลพรรณล่ำซำจัดการแถลงข่าว สิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกแปด เพื่อสรุปผลงานในรอบหนึ่งปีของการเข้ารับตำแหน่งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล
อืม
พร้อมกับในวันนั้นมีการชี้แจงแนวทางการดำเนินการหลังจากที่ศาลฎีกามีคำพิพากษาตัดสินบริษัทสยามสปอร์ตซึ่งเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยสมาคมกีฬา
อืม
สามร้อยหกสิบ ล้าน พร้อมดอกเบี้ยอีกประมาณ สองร้อย ล้านบาทรวมเป็นเงินทั้งสิ้นกว่า ห้าร้อยหกสิบ ล้านเอานะครับในเอกสารของท่านสมยศนั้นเนี้ยมีการระบุไว้บอกว่า มาดามแป้งเนี่ยระบุว่าปัญหาทั้งหมดชุดเก่าและเตรียมที่จะเสนอให้มีการประชุมสภากรรมการวาระพิเศษ
อืม
เพื่อพิจารณาการไล่เบี้ยกับผู้ที่ก่อให้เกิดความเสียหายกับสมาคม พร้อมทั้งกล่าวถึงอดีตนายกสมาคมว่า รับเงินเดือนในอัตราเดือนละหนึ่งล้านคิดเป็นมูลค่ารวมตลอดการดำรงตำแหน่งเนี่ยถึง สามสิบสอง ล้านบาท
อืม
และแม้จะมีการอ้างว่าเงินดังกล่าวเนี่ยถูกนำ กลับมาบริจาคให้กับสมาคมแล้วแต่ทางสมาคมไม่สามารถค้นพบหลักฐานการบริจาคดังกล่าวได้
อืม
ในหนังสือเนี่ยนะครับก็มีการระบุเป็นข้อๆเลย
เป็นข้อเลยนะ อืม
สามข้อหลักข้อแรกนี่เขาบอกว่าต้องการขอรายละเอียดการรับเงินเดือนจากสมาคมกีฬาฟุตบอลและบริษัทไทยลีก รวมเป็นเงินทั้งสิ้นโอ้โหเท่าไหร่เนี่ยสามสิบสองล้านเหรอ
สามสิบสองล้าน
สามสิบสองล้านตามที่มีการกล่าวอ้างในการแถลงข่าว
อืม อืม
พร้อมทั้งขอเอกสารหลักฐานที่แสดงถึงการจ่ายเงินเดือนและเงินอื่นๆนอกเหนือจากเงินเดือนให้แก่ตนในช่วงระยะเวลาที่ดำรงตำแหน่งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล
อืม
คือต้องการหลักฐานการเงินทั้งหมด
อ่า
ที่ในสมัยที่ท่านสมยศเนี่ย
นั่งเก้าอี้อยู่
นั่งเก้าอี้นายกสมาคมอยู่ ขอรายละเอียดหน่อยคัดสำเนามาหน่อยสิข้อที่สองครับนี่บอกให้คัดถ่ายเอกสารสำเนา
อืม
หนังสือรับรองการหักภาษี
อืม
ห้าสิบทวินะครับที่ออกโดยสมาคมกีฬาฟุตบอลและบริษัทไทยลีกช่วงระยะเวลาที่ท่านสมยศดำรงตำแหน่ง และท่านสมยศบอกว่าเอกสารเหล่านี้เนี่ยมีการขอไปแล้วเมื่อ สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมา
อ่า
แล้วก็ติดตามความคืบหน้าด้วยหนังสือวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแต่ไม่ได้รับการตอบกลับจากสมาคม ข้อที่สามครับมีการขอรายละเอียดและเอกสารหลักฐานการบริจาคเงินของตนเองให้กับสมาคมกีฬาฟุตบอลซึ่งได้ดำเนินการผ่านการมอบเช็คหลายครั้งด้วยกัน
อืม
โดยระบุตัวอย่างการบริจาค หกสิบ นี่ก็มีเงินจำนวนหนึ่งตุลาคมนี่ก็จำนวนหนึ่งคือในไทม์ไลน์ในเอกสารเนี่ยคือเขาบอกว่าเขามี เออไทม์ไลน์ในการบริจาคเงินเข้าสมาคมเนี่ย
อืม
ชัดเจน
เป็นเดือนเดือนเลย
อ่าเป็นเดือนๆและจำนวนเงินก็ชัดเจนในตอนท้ายของหนังสือนะครับพลตำรวจเอกสมยศเนี่ยยังได้มีการระบุข้อความบอกว่าขอความกรุณาทางสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยจัดส่งเอกสารตามที่ร้องขอทั้งสามข้อให้กับตนเองภายในระยะเวลาเจ็ดวัน
อืม
พร้อมทั้งแสดงความหวังว่าจะได้รับความอนุเคราะห์จากนวลพรรณล่ำซำในเรื่องดังกล่าว เอกสารนี้ถูกเผยแพร่ออกมาก่อนที่สภากรรมการ
อืม น่า
ทางด้านสมาคมกีฬาฟุตบอล
คือทันควันเลยนะ อืม
จะมีการประชุมเกิดขึ้นวันนี้
ใช่
แล้วก็มีมติออกมา
อืม
เป็นการเขาเรียกว่าการที่จะกลับไปเจอหน้ากันเนี่ยเป็นไปไม่ได้แล้ววันนี้มาดามแป้งบอกว่า
อืม
จริงๆแล้วสิ้น
คือท่านสมยศส่งส่งการ์ดไปที่งานให้ไปงานแต่ง
<coughs> งานแต่งลูกแกใช่ไหมจริงๆแล้วเนี่ยก็จะไปแต่ไม่ไปแล้วเพราะว่าไปไม่ได้
เออใช่ ไปไม่ได้เดี๋ยวกลัวสื่อไป
อ่าไปไม่ได้ก็พูดกันอย่างแฟร์ๆครับ
อืม อ่า
ว่าในเมื่อมาดามแป้งเปิดศึกแบบนี้
อืม
อ่าใช่ไหมครับมันก็ไม่รู้ว่าท่านสมยศจะเข้าใจหรือเปล่านะ
อืม
อ่าเพราะท่านก็เป็นอดีตตำรวจแต่ว่าในมุมมองของ ผู้บริหารเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการเปิดศึกกัน
อืม อ่า
การที่จะไปเจอหน้ากันแล้วคุยกันตามปกตินะเขาจะเรียกแบบพี่สมยศพี่สมยศก็จะเรียกว่าน้องแป้งอ่าพี่ออสเนี่ยจะเรียก
อืม เออ น้องแป้ง อ่ากับพี่ออส
อ่าเรียกพี่ออสกับน้องแป้งแต่ตอนนี้ไม่รู้เรียกกันว่ายังไงเหมือนกัน
อ่า ใช่ คือคือถ้าเกิดสมมติตัวแถลงการณ์ตัวนี้ที่มันออกมาใช่ไหมน้องงาม คือท่านสมยศเขาก็ต้องการว่ากับสิ่งที่มาดามแป้งแถลงข่าวเนี่ยคุณผู้ชม ก็ต้องมีหลักฐาน
อืม
มาดามแป้งก็ต้องส่งเอกสารตัวนี้ที่ท่านสมยศร้องขอเนี่ยภายในเจ็ดวันก็ต้องดูว่าจะมีการคัดเชื่อว่าทีมงานมาดามแป้งเนี่ย ค่อนข้างแน่น
อืม
ใช่ไหมกับกับการทำงานหลังบ้านเชื่อว่าตอนนี้ ก็ต้องทำการบ้านกันหนักเนื่องจากว่าการแถลงของมาดามแป้งที่มันออกมาคุณผู้ชม มันมีหลากหลายประเด็นนะแม้ว่าไอ้ตรงเนี้ยของท่านสมยศจะขอแค่สามข้อ
อืม
แต่มันก็ยังมีอีกหลากหลายประเด็นที่มันยังไม่เคลียร์อย่างเช่นเรื่องที่ว่ามาดามแป้งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่คนพูดถึงกันเยอะน้องอามก็คือเรื่องที่ว่า
อืม
วันที่มาดามแป้งเนี่ยก้าวเข้ามาดำรงตำแหน่งเนี่ยนายกสมาคมฟุตบอลไทยอ่ะ
อืม
ที่มาดามแป้งบอกว่ามีเงินเนี่ยให้บริหารองค์กรตอนนั้นเนี่ยคือยี่สิบเอ็ดล้านยี่สิบเจ็ดล้านคุณผู้ชม ทีเนี้ยมันก็ไปตรงกับสิ่งที่บางยีก็สัมภาษณ์กับสื่อเหมือนกันว่าบางยีเนี่ยตอบนะที่ที่ท่านสมยศเนี่ยมีการโพสต์อำลาช่วงที่เหมือนว่าจะอำลาเก้าอี้นายกว่ากุญแจดอกเดียว
อืม
ท่านบางบางยีก็ซัดกลับเหมือนกันว่าอันนี้ไม่จริงเพราะวันที่ ท่านวรวีมะกุดีเนี่ยหรือว่าบางยีเนี่ย สิ้นจากตำแหน่งณเวลานั้นเนี่ยน้องอามและเป็นท่านสมยศก้าวเข้ามาบางยีเนี่ยท่านบอกนะฮะว่าณเวลานั้นเนี่ยมีเงินบริหารองค์กรทั้งหมดเนี่ย สี่พัน ล้าน
อืม
กุญแจดอกเดียวไม่จริงอันนี้ก็คือมุมมองที่คราวนี้มันเป็นสามฝ่ายแล้วคุณผู้ชมเป็นอดีตนายกสมาคมเนี่ยสองท่านกับนายกสมาคมคนปัจจุบันก็คือมาดามแป้ง ก็ต้องดูนะคุณผู้ชมว่าจะเคลียร์กันยังไงแต่วันนี้เนี่ยช่วงบ่ายอย่างที่ผมเกริ่นไปก็คือมาดามแป้งแน่นอนว่า ก็มีการแถลงข่าวเหมือนกันหลังจากที่สภากรรมการเนี่ย
อืม
มีการอนุมัตินะฮะฟ้องไล่เบี้ยท่านสมยศนี่แหละ
อืม
และมีการผุดนะฮะเป็นแคมเปญก็คือคนไทย รักบอลไทย เพื่อช่วยชำระหนี้สมาคมก็คือไม่เหนียมแล้วสำหรับมาดามแป้งก็คือว่า
อืม
จะสู้ก็ต้องสู้ไปกับแฟนบอลนี่แหละเพราะจะได้รู้ว่ามีแฟนบอลเนี่ย
อ่า
support ตัวมาดามเองมากมายแค่ไหนอย่างสิ่งที่ท่านเนี่ยพูดในวันแถลงข่าวสำหรับมาดามแป้งเนี่ยก็คือ ไม่ได้ขออะไรนะ
อืม
อยากขอกำลังใจ อยากขอความเห็นใจเนี่ย กับแฟนบอลรวมถึงสื่อว่าผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างมาดามแป้งเนี่ย ต้องการกำลังใจในการต่อสู้ครั้งนี้เพราะเธอเนี่ยมองว่าสิ่งที่เธอโดนเนี่ย มันไม่ใช่สิ่งที่เธอต้องมารับผิดชอบแต่ไม่เป็นไรเรื่องมันผ่านไปแล้วสุดท้ายเนี่ย
อืม
ก็ต้องรับผิดชอบซึ่ง ตอนท้ายเนี่ยของการออกมติของสภากรรมการฟุตบอลไทยเนี่ยคุณผู้ชม ก็คือมีการแบ่งออกเป็นสามส่วนนะสำหรับการระดมทุนเนี่ยเพื่อที่จะมีการชดใช้หนี้ให้กับทางสยามสปอร์ตเนี่ยก็คือเลยหนึ่งเนี่ยจะมีการจำหน่ายเสื้อยืดเนี่ยคนไทยรักบอลไทย แล้วก็มีการรับบริจาคโดยลดหย่อนภาษีเนี่ยได้สองเท่าและกิจกรรมระดมทุนรวมกับภาคเอกชนและก็พันธมิตรรวมถึงมีการจัดกิจกรรมการกุศลอาทิคอนเสิร์ตละครเวที และฟุตบอลกระชับมิตร
อืม
โดยรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยสมาคมจะแจ้งให้ทราบต่อไปซึ่งมาดามแป้งเนี่ยผู้ชมก็มีการเป็นคนเสนอนะ ก็คือแคมเปญพิเศษคนไทยรักบอลไทยก่อนได้รับการเห็นชอบจากมติสภากรรมการเช่นกันเพื่อระดมทุนช่วยเหลือสมาคมกีฬาฟุตบอลและเพื่อให้สมาคมกีฬาฟุตบอลนำไปชำระหนี้จากคดีที่เกิดขึ้นรวมถึงพัฒนาฟุตบอลทีมชาติไทยในทุกมิติ
ทุกท่านนะคะล้วนแต่ แสดงพลังอยากช่วยเหลือนะคะสภากรรมการนะคะก็เมื่อกี้ก็เลยมีมตินะคะให้เราผุดแคมเปญนะคะคนไทยรักบอลไทยขึ้นมานะคะซึ่งก็แน่นอนนะคะแป้งเชื่อว่ากีฬาฟุตบอลเป็นกีฬาที่คนไทยนิยมดูมากที่สุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยมันเป็นกีฬาของคนทั้งชาติเป็นกีฬาที่รวมใจเป็นกีฬาที่สร้างความสุขสร้างความเศร้า สร้างการมีส่วนร่วมและสามารถสร้างต่อไปถึงการเติบโตทางเศรษฐกิจแคมเปญนี้แน่นอนคงจะต้องเป็นการ เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีการประกาศแคมเปญต่อไปนะคะแต่จะเป็นแคมเปญที่แป้งเชื่อเพราะแป้งได้รับการติดต่อทั้งจากผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็จากคนทุกคนจากแทบทุกจังหวัดเลยจังหวัดทางภาคใต้นี่ก็ติดต่อมาเยอะมากจังหวัดอุตรดิตถ์อย่างนี้หลายๆที่นะคะคืออยากจะทุกคนอยากมีส่วนร่วมแล้วก็ได้รับการติดต่อจากห้างร้านนะคะบริษัทแล้วก็คน หลายคนนะคะแม้กระทั่งไม่ใช่จำกัดอยู่แค่ในวงการกีฬานะคะศิลปินดาราหลายท่านติดต่อแป้งมาหมอพยาบาลนะคะติดต่อแป้งมาจากทุกวงการตำรวจทหารติดต่อมากันมากมายดังนั้นแป้งจึงผุดแคมเปญนี้ขึ้นมานะคะเป็นแคมเปญคนไทยรักบอลไทยซึ่งจะมีรายละเอียดอย่างไรเนี่ยนะคะสิ่งหนึ่งที่เราจะทำคือทุกอย่างที่เราทำเนี่ยเราจะทำอย่างโปร่งใสและมองเห็นได้ทุกอย่างทุกบาททุกสตางค์
อ่าคุณผู้ชมลองที่เป็นแฟนบอลไทยลองคอมเมนต์มาหน่อย ว่าพร้อมไหม
อืม
ที่จะเข้าแคมเปญหรือร่วมระดมทุนกับมาดามแป้งในโครงการเนี่ยคนไทยรักบอลไทยเชื่อว่าคนไทยเนี่ยทุกหมู่เหล่ารวมถึงแฟนบอลเนี่ยก็รักบอลไทยแหละอยากให้บอลไทยเนี่ยได้มีการเติบโตมันจะเกิดขึ้นจริงไหมในสมัยมาดามแป้งก็ไม่รู้นะพอพูดกันมาเป็นสิบปีจนขี้เกียจจะพูดแล้วกับไอ้คำว่าบอลไทยไปบอลโลกเพราะ
อืม อืม
มันก็ผ่านมาหลายคนนะเนาะคุณผู้ชมใครเข้ามาอยากเป็นนายกเขาก็พูดย้ำๆเสมอว่า อยากให้บอลไทยเนี่ยได้ไปบอลโลกน้องงาม
อ่า